สวัสดีครับ วันนี้ผม จะพามาดู กะลาจิ๋วนะครับ เริ่มจะออกหน่อ เห็นไหมครับ เราปอกตอนปอกเปลือกออกไม่ต้องให้ออกหมดนะครับ ให้ เยื่อมัน หุ้มอยู่เพื่อให้ราก มันไปหา กินความชื้นหากินน้ำ รากเห็นไหมรากมันจะวิ่งออกไป ตรงนี้ รากมันจะไปวิ่งไปหากิน แล้วก็เหลือตรงนี้เอาไว้ นะครับ เหลือไว้เพื่อให้รากมันวิ่ง หากิน พอเราเห็นมันงอกออกมาแบบนี้แล้วยังไม่ต้องให้รากมันออกยาวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ มาแต่งเลย มาแต่งมาเกาให้เกลี้ยง อุ๊ย เห็นไหมครับ ถ้าเราแต่งตอนนี้มันจะแต่งง่ายนะครับรากมันยังไม่ออกยังไม่ยาว <coughs> แล้วเราต้องการจะให้ รากมันวิ่งไปด้านไหนเราก็ แช่น้ำไว้นะครับเดี๋ยวรากมันก็จะวิ่งลงไปหาน้ำ ตรงนี้ถ้าเราอยากให้มันโค้ง ถ้าอยากให้โค้งแบบนี้นะครับ <coughs> ถ้าอยากให้โค้งแบบต้นนี้เราก็ พอมันออกหน่อแหลมๆแล้วเราก็เอาหัว จุ่มลงไปในนี้นะครับแล้วเจาะรูบริเวณนี้ เดี๋ยวหน่อที่มันงอกมามันก็จะวิ่งมาหาแสง แล้วมันก็จะมาขึ้นมาเหมือน ต้นนี้นะครับ ดูขนาดวัดขนาด นี่ครับ อันนี้กะลาจิ๋วอันนี้มะพร้าวทั่วไป อันนี้ก็เริ่มงาม ครั้งนี้ผมจะลองทั้ง แช่น้ำแล้วก็เอากาก ใยมะพร้าวแช่ลงไปด้วยนะครับ จะลองดูว่ารากมันจะสมบูรณ์แค่ไหน นะครับ เปรียบเทียบกับลูกนี่ก็ยังเล็ก นี่เอาวางไว้ลงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวหน่อมันก็จะวิ่งขึ้นมา รากก็จะวิ่งลงไป อันนี้ออกรากแล้ว อย่าลืมนะครับ ปอกแล้วเหลือไอ้ตัวนี้ไว้ ตรงนี้ก็ ขัด เคลือบเงาเลยก็ได้นะครับ กันกะลาแตก ถ้าเราเคลือบเงาตัวเนี้ยกะลามจะไม่แตก กันกะลาแตกได้ สำหรับคลิปนี้ก็ ลืม กดติดตามนะครับ กดให้กำลังใจกัน สวัสดีครับ